ปรับพื้นที่อยู่อาศัย สร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
อ้าว พี่เต้าสวัสดีพี่แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปออกกำลังกายกันไหมพี่เนี่ยรัฐบาลเขาคืนพื้นที่สาธารณะให้เราออกกำลังกายกันแล้วนะจะได้แข็งแรงแข็งแรงพี่
ไม่ ไม่อ่ะพี่สุขภาพดีแล้วถ้าลงเรือเก็บขยะ พี่ถนัด
อ๋อลงเรือเก็บขยะครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวผมออกกำลังกายเสร็จแล้วผมไปหาเรือมารอพี่เลยนะ
ได้ได้ได้โอเคเลย
<laughs> โอเคครับ
คุณผู้ชมครับ เช้าๆแบบนี้การได้ออกมาจ็อกกิ้งแบบหนุ่มเพื่อนคณินชอบประดิษฐ์หนึ่งในนักแสดงที่มีใจรักกีฬาและชื่นชอบในการออกกำลังกาย ยิ่งมาเจอพื้นที่ออกกำลังกายจากการคืนพื้นที่ริมคลองของชาวบ้านที่แม้จะอยู่อาศัยต่อๆกันมานับ10 ปีแต่ลุงป้าน้าอาที่นี่ครับก็ยินดีให้ความร่วมมือกับภาครัฐในการพัฒนาพื้นที่คืนทางเดินน้ำและสร้างชุมชนใหม่ให้น่ามองเพื่อประโยชน์สาธารณะ และที่สำคัญนะครับยังมีความพยายามในการดูแลรักษาความสะอาดแหล่งน้ำที่ในอนาคตก็จะสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายต่อหลายอย่างทั้งเป็นเส้นทางคมนาคมหรือจะนำมาใช้อย่างเช่นการรดน้ำต้นไม้ก็ได้แต่สิ่งแรกที่ต้องทำนะครับก็คือการเก็บขยะ
ไปพี่เต่า
อ่ะ
ผมได้เรือแล้ว
โอเคไป
จะพาผมไปทำอะไรบ้างเนี่ยพี่
ก็เก็บขยะกัน
อ่า
ในคลองเป็นงานถนัดพี่อยู่แล้ว
ได้เลยครับผม เดี๋ยวหัดชี้แนะผมด้วยครับผม
อ่า <laughs> อ่ะ ก็เดี๋ยวเราลงเก็บขยะกันก็จะไปแถวนู้น
ครับ
นะ เราพร้อมยัง
พร้อมครับ
ไป
พี่เดี๋ยวผมลงมือเองดีกว่าพี่ ครับได้ครับ ครับผม เราเริ่มจากตรงไหนก่อนดีครับ นี่ อันน้อยๆก่อนละกัน
มาแล้วเจอ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว อีกนิดนึงครับ นี่พลาสติกมาเริ่มเลย นี่แหละทีเด็ด แน่น เก็บขยะแม่เก็บขยะ
ไม่ได้เก็บ
ครับผม พี่เต่าพี่รู้ไหมว่าการที่ประชาชนเนี่ยไม่ลุกล้ำคลองสาธารณะเนี่ยมันมีประโยชน์หลายอย่างมากพี่เชื่อไหม
โม
อ้าวโอ้โหหาว่าผมโม้เดี๋ยวผมมีกูรูมาพี่อยากรู้อะไรถามเชื่อได้หมดอ่ะ มาครับนี่สวัสดีท่านรองครับท่านรองสมศักดิ์ครับผม
สวัสดีครับคุณเพื่อนสวัสดีครับ
ท่านรองครับ
ครับ
การที่เราไม่ลุกล้ำคลองกันเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ครับ คุณเพื่อนครับก่อนอื่นนะครับผมขอให้อธิบายของลาดพร้าวก่อนนะครับ
ครับผม
ว่าคลองลาดพร้าวเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับในการระบายน้ำ
ครับ
ซึ่งคลองลาดพร้าวนะครับจะไหลผ่านพื้นที่8เขตนะครับก็คือมีเขตสายไหมนะครับเขตหลักสี่ดอนเมืองบางเขนนะครับแล้วก็จตุจักรลาดพร้าววังทองหลางและห้วยขวางนะครับซึ่งในช่วงนั้นฤดูฝนเนี่ยคลองลาดพร้าวเป็นคลองสายหลักที่จะต้องระบายน้ำเนี่ยออกจากพื้นที่ทั้ง8พื้นที่นะครับ เพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับประชาชนได้ปลูกบ้านเรือนเนี่ยลุกล้ำริมคลองนะครับ
ครับผม
ทำให้การไหลของน้ำเนี่ยไม่สะดวกนะครับ
มันก็เลยเกิดน้ำรอระบาย
เจอ ใช่ครับก็คือเกิดสิ่งกีดขวางนะครับแล้วก็คลองตื้นเขินนะครับเนื่องจากว่าเราทางหน่วยงานของสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครไม่สามารถที่จะขุดลอกได้นะครับ
ครับผม
เดิมเนี่ยเราสามารถรับน้ำได้นะครับของลาดพร้าวเนี่ย 900,000 ลูกบาศก์เมตร นะครับ นะแต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเรา พัฒนาคลองลาดพร้าวแล้วก็ ย้ายประชาชนเนี่ยที่อยู่ริมคลองเนี่ยขึ้นอยู่นะครับบนบกแล้วเนี่ยนะครับเมื่อโครงการเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราสามารถระบายน้ำได้ถึงรับน้ำได้ถึง3เท่านะครับก็คือประมาณใช่ครับเพราะว่าประมาณ2,400,000
สามเท่า
ลูกบาศก์เมตรนะครับอัตราการไหลจากเดิมเนี่ย10 ถึง 15 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ครับ
นะครับถ้า เราทำเสร็จเนี่ยจะอัตราการไหลของน้ำนี่จะขึ้นไปประมาณ35 ถึง 40 ลูกบาศก์เมตรต่อลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีใช่ครับ
เกือบสามเท่าเกือบสามเท่า
จะระบายน้ำได้เร็วขึ้นนะครับส่วนช่วงปลายคลองลาดพร้าวจะไปเชื่อมคลองแสนแสบเนี่ยเราก็จะมีอุโมงค์ระบายน้ำเนี่ยที่จะรับน้ำตัวนี้ระบายออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาครับจะทำให้ประสิทธิภาพในการระบายน้ำในพื้นที่ต่างๆเนี่ยระบายน้ำที่เกิดปัญหาจากน้ำฝนที่ท่วมตามพื้นที่เนี่ยระบายน้ำได้เร็วขึ้นครับ
นอกจากการระบายน้ำเนี่ยเราพวกปัญหาเรื่องขยะแล้วน้ำเนี่ยสะอาดจะสะอาดขึ้นไหมครับ
ครับแน่นอนครับ จะดีขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าดูสภาพปัจจุบันนะครับ จากเดิมเนี่ยขยะที่เราเก็บนะครับก่อนที่เราจะมีโครงการนี้นะครับขยะวันหนึ่งเดือนหนึ่งประมาณเกือบ120 ตันนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยลดลงแล้วก็เหลือประมาณ70กว่าตันลดลงไปประมาณ 30% นะครับ
ลดลง 30-40% เลย
ใช่เลยครับ และคุณภาพน้ำเนี่ยปัจจุบันนะฮะคือตอนนี้น้ำคุณภาพน้ำก็ดีขึ้นนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยเกิดปัญหาก็คือเรื่องขยะและเรื่องน้ำเสียของชุมชนที่ปล่อยทิ้งลงมาในคลองนะครับ
ครับ ครับ
เมื่อทุกอย่างโครงการเสร็จเรียบร้อยเนี่ยคุณภาพชีวิตของประชาชนเนี่ยที่อยู่ริมคลองเนี่ยทั้งเรื่องน้ำเน่าเสียขยะเนี่ยก็จะลดลง
ครับ
คุณภาพน้ำก็จะดีขึ้นนะครับในการแก้ปัญหาน้ำท่วมก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
ครับผม แล้วอีกประเด็นครับผมการเชื่อมโยงการคมนาคมอะครับอย่างทางน้ำจะไปต่อกับทางรถไฟฟ้านี่มันยังไงบ้างครับ
อ๋อครับอันนี้จะได้ประโยชน์มากเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าคลองลาดพร้าวเนี่ยความยาวจาก ด้านบนนี่ติดกับปทุมนะครับลงมาถึงคลองแสนแสบนี่ประมาณ22 กิโลเมตรนะครับเมื่อเราพัฒนาคลองลาดพร้าวและมีการขุดลอกต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ทางน้ำเป็นทางสัญจรให้ประชาชนนะครับและส่วนหนึ่งก็มีการส่งเสริมพัฒนาการท่องเที่ยวนะครับและมีการจัดระเบียบนะครับของชุมชนตามริม คลองลาดพร้าวเนี่ยและคุณภาพชีวิตของประชาชนที่อยู่เนี่ย มีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับประชาชนก็ได้ประโยชน์มีความสุขนะครับ
ครับ ครับผม ไงเป็นไงพี่เต่าเชื่อยัง เชื่อแล้วจ้าเดี๋ยวขึ้นจากเรือเนี่ยผมจะพาไปดูความเป็นอยู่ของประชาชนเปล่า
การได้ปรับพื้นที่ที่อยู่อาศัยจากบ้านที่เคยรุกล้ำลำคลองมาอยู่บนผืนดินที่มีความมั่นคงทั้งตัวบ้านและความสุขที่เกิดขึ้น จากที่ก่อนหน้านี้นะครับสภาพความแออัดของชุมชนที่ผลักดันให้ผู้อาศัยหลายต่อหลายครั้งนั้นพวกเขาต้องนอนหลับกันแบบไม่เต็มตาเพราะไม่เพียงความเสี่ยงเรื่องของฟืนไฟเท่านั้นแต่โครงสร้างที่ดูแล้วไม่แข็งแรงเอาซะเลยซึ่งไม่รู้ว่าวันไหนบ้างนะครับที่บ้านจะจมลงไปในน้ำ ยิ่งวันใดที่ฝนตกหนักทางน้ำที่ถูกรุกล้ำทำให้ระบายน้ำได้ไม่เต็มที่ผลที่ตามมาก็คือน้ำเอ่อเข้าท่วมสร้างความเสียหายมานักต่อนักแต่วันนี้ภาพเหล่านั้นได้หายไปแล้วครับ
แล้วอย่างเงี้ยครับประชาชนต้องออกเอง กึ่งหนึ่งหรือว่ารัฐบาลออกให้หมด
อันนี้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยนะครับโดยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนเนี่ยจะมาดำเนินการเรื่องการเช่าที่อยู่อาศัย
ครับ ครับ
นะครับให้ประชาชนเนี่ยมาร่วมโครงการนะครับแล้วก็ สถาบันพัฒนาองค์การชุมชนเนี่ยก็จะจัด เงินส่วนหนึ่งเนี่ยมาร่วมในการที่ก่อสร้างแล้วก็มีการให้ประชาชนเนี่ยได้ส่งให้ผ่อน
ครับผม
ก่อน นี่หน่อยเนี่ยถ้ามันเรียบร้อยนะจะสวยงามเลยจะเป็นระเบียบนะครับและคลองน้ำเนี่ยใสสะอาดขยะไม่มีสิ่งแวดล้อมก็ดีคุณภาพน้ำคุณภาพชีวิตของประชาชน ก็จะดี
ครับผมขออนุญาตเข้าบ้านนะแม่นะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ครับผมโอ้โห
อันนี้เป็นโต๊ะกินข้าวนะ
เอาครับโหกว้าง
อันนี้นั่งดูทีวีค่ะ
กว้างนะครับเนี่ย
นั่งดูทีวี แล้วก็นี่ห้องครัว
ครับผม
ห้องน้ำไม่ต้องบอกนะ <laughs> เชิญข้างบนเลยค่ะ
<laughs> ได้เลยครับแล้วนี่อยู่กันกี่คนครับแม่
อยู่กันสองคนตายาย
โอ้ย ไปครับเดี๋ยวเราขึ้นไปคุยกันข้างบนดีกว่า
<laughs> ค่ะ เชิญ
โอ้กว้างนะแม่
เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นห้องพระ
โอ้ครับ
ห้องพระอันนี้ห้องนอน ข้างนอกก็ปลูกต้นไม้ไว้หน่อย
อ๋อครับ โอ้กว้างขวางนะครับเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ขออนุญาตไหว้พระก่อนนะครับ
นี่ที่นอนป้ารกหน่อย
โอ้เตียงใหญ่นะครับ แล้วอยู่ตรงนี้เนี่ยมัน สุขลักษณะ ต่างจากฝั่งนู้นยังไงบ้างครับ
ตรงนี้สบายฝ่าดีฝ่า
ครับ
มันมีที่ออกกำลังกายเด็กก็วิ่งเล่นกันได้
อืมครับผม
แล้วก็สภาพแวดล้อมก็ดีฝ่าบ้านเดิม
ครับ
บ้านเดิมไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
อ๋อ
อยู่อย่างนี้ ดูสวยงามเป็นระเบียบ
แล้วพวกถนนหนทางอะครับสะดวกสบายกว่า
ก็ สะดวก
อ๋อ
บ้านเก่าไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะมันทางซิกแซกมาก
ครับ ทางซิกแซกแล้วก็รถผ่านเยอะ
รถไม่มีผ่าน
รถ
ไม่ได้นอกจากมอเตอร์ไซค์
อ๋อ
ถ้าตรงนี้ รถวิ่งได้
แล้วเรื่องความปลอดภัยครับตรงนี้กับตรงนู้น
ต รงนี้ดีฝ่า
อ๋อตรงนี้ดีกว่านะครับดีกว่ายังไงครับ
ค่ะ ดี ฝ่าคือว่าเราจะเดินไปไหนกลางค่ำกลางคืนก็ไม่น่ากลัว
อืมครับผม
จ้ะ อยู่บ้านเก่ามันน่ากลัวเดินกลางคืนมันมืด
ครับ แล้วเรื่องฟืนไฟครับแต่ก่อนกลัวไหม
กลัว
อ๋อ
กลัวอยู่ มันเพราะมันรถมันเข้าไม่ถึง
ครับ
แล้วมันเป็นชุมชนแออัดน่ะ
แล้วแบบนี้เวลาแม่ออกไปทำงานเงี้ยแม่ห่วงบ้านไหม
ห่วง
อ๋อห่วง
ห่วง
อืม
เพราะมันแบบไม่ถาวรน่ะไม่ อะไรอะ ไม่แน่นหนา
ครับ
กลัว
ครับ แล้วตอนนี้เป็นไงครับสบายใจ
ตอนนี้สบายใจไปไหนก็
อ่า
สบาย
ล่าสุดสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน หรือพอช.ได้รายงานความคืบหน้าในการดำเนินการก่อสร้าง แล้วเสร็จ 34 ชุมชน 1,190 ครัวเรือน อยู่ระหว่างการก่อสร้าง 1,231 ครัวเรือน และมีชุมชนที่อยู่อาศัยในที่ดินเดิมไม่ได้ 958 ครัวเรือน ชาวบ้านได้ร่วมกันจัดซื้อที่ดินเพื่อสร้างชุมชนใหม่ 6 โครงการ ผ่านสหกรณ์ตัวกลางในการบริหารจัดการ โครงการบ้านประชารัฐริมคลองเกิดจากการผลักดันของรัฐบาล และการบูรณาการจากทุกภาคส่วน ทั้งเจ้าของพื้นที่ราชพัสดุริมคลองลาดพร้าว อย่างกรมธนารักษ์ กรมส่งเสริมสหกรณ์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงมหาดไทย และกรุงเทพมหานคร ได้ร่วมกันสนับสนุนและส่งเสริมคุณภาพชีวิตของชาวบ้านในชุมชน ทั้งการส่งเสริมอาชีพ การจัดการขยะ การบำบัดน้ำเสีย รวมถึงกิจกรรมสำหรับคนในชุมชน ผ่านการขับเคลื่อนของคณะกรรมการขับเคลื่อน และการปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินคณะที่ 5 อย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับประชาชน สู่เป้าหมาย มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน
ด้วยสองมือของเรา ต่างล้อมรวมใจพลัง เพื่อสร้างให้เมืองไทยเรา สร้างไทยไปด้วยกัน แล้วเราจะเห็นเมืองไทยที่สดใส ด้วยสองมือของเรา ต่างล้อม
ฉันยังมีความหวัง เชื่อว่าวันพรุ่งนี้อะไรต้องดีกว่าเดิม สิ่งที่เรามุ่งหมายในวันที่เราริเริ่ม